การสร้างทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เป็นแผนผังสำเร็จ เวลา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดจาก ธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆ เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ดึงดูดบอกเกิดธาตุ ประกอบเป็น แผนผังสำเร็จ เวลา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาธรรมทั้งหมด เพื่อให้ศูนย์กลางดวงกลม ทุกหน่วย BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดกับศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรม ของธาตุ ทั้งหมด ประกอบเป็นแผนผังสำเร็จ เวลา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นทานศีลสมาธิ เป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เป็นการแยกอย่างชัดเจนของ ธรรมธาตุ ที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของทุกทุกธรรม รวบรวมรักษา เฉพาะแผนผังสำเร็จ เวลา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิด ปกติของละชั่ว ทำดี ละเอียดผ่องใส ด้วย BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร วงจรของการทำหยุด เป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรกของธรรมทุกธรรม ที่เกิดการไหลเวียน กระแสของธรรมทั้งหมด อยู่ในนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ในทุกท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บังคับ ควบคุมสั่งการ ให้ชีวิตเป็นอย่างอยู่ ของท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นไปตาม แผนผังสำเร็จเวลาของทุกทุกธรรม เป็นโอกาส ให้ ทำ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด เป็นโอกาส ให้ทำ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้รุกเข้าหา ธรรมทั้งหมดอย่างปลอดภัย จากตำแหน่ง ละเอียดสุด ของทุกท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรณตำแหน่งแกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกายทุกท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เข้าหาธรรม ที่ไม่ใช่ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ ด้านนอก แกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกาย ทุกท่อธาตุธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นส่วนหยาบ เป็นตำแหน่ง ไม่ปลอดภัย เป็นตำแหน่งประมาท ของธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร การรุก ของธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเข้าหาธรรมทั้งหมด เป็นไปอย่าง ปลอดภัยไม่ประมาท จากละเอียด ที่เป็นส่วนธาตุ เข้าสู่ส่วนหยาบ ที่เป็นส่วนธาตุ สร้างความละเอียดผ่องใส ให้ในแต่ละส่วนที่ทำ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ขยายครอบคลุมรุกเข้าหา ทำให้เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัด ไม่คับแคบ จากธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เพิ่มจำนวนปริมาณ มากยิ่งขึ้น แผนผังสำเร็จ เวลา ของธรรม กิเลส ที่สร้างโครงสร้างกทมคอ ที่ทำให้เกิด ความเสื่อมไม่มีตัวตนไม่เที่ยงแท้ ไม่ยั่งยืน ให้กับท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ เป็นโอกาส ให้ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้รุกเข้าหา ธรรมกิเลสได้ง่าย ไปตามโครงสร้าง เชื่อมโยง ของธรรมกิเลส ที่รุกเข้ามาหาธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นตำแหน่งละเอียดสุด ของธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดเป็นกระแสไหลเวียนธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไปตาม ทุกส่วนนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รุกเข้าหาธรรมกิเลส ในตำแหน่งหยาบ จำนวนปริมาณธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรที่มีมากกว่าธรรมกิเลส พัฒนาปรับปรุง ให้ธรรมกิเลส เกิดเป็นธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส เป็นโอกาส ของการรวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้มาก ขึ้นไปเรื่อยๆ จากความก้าวหน้า ของการ ขยายนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เข้าหานิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมอัพยากตาธรรมา นิพพานธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รับรู้ถึงวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ที่มากขึ้น ที่ถูกหยุดอย่างสมบูรณ์ ได้ตลอดเวลา เป็นการพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด ให้เป็นธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆได้มากในเวลา ที่รวดเร็ว ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็น พระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงรักษาเป็นพ่อแม่ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้ควบคุม พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณใหญ่อาจารย์มหารัตนะ อุบาสิกาจันทร์คนนกยูง นำให้พวกเรา ทำหน้าที่ งาน ให้รับรู้ ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ตโร ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ระลึก นึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลาง ปฐมเริ่มแรกธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตั้งแผนผังสำเร็จเพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการทำทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อเป็นที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อย่างปลอดภัยไม่ประมาทในธรรมทั้งหมด อาจหาญร่าเริงในธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ตลอดที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เชิญเราได้ทำหน้าที่ ร่วมกันต่อจาก